วะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอุติสวรรณังปัตวี
ปภาสัง
ยันจะกุตาวิหาเรมุจิวสังเยปามนาวิ
สาวก
สังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆอาหุนายโยตากินายโยอัญชลี
นิโย
อนุตตรัง วานคาธมุทรังโยคาปินิยาชินยายตุ
เรียกหลานมาไหวไหมโอ้ยมันก็อายุปานไหนแล้ว
ห่วงลูกห่วงหลาน
ฉันก็ยอมมันเนี่ยตอนนี้ยังบุญ
ห่วงมันก็แน่น
เออ
ท้อง ตัวเองก็แน่น กินพอทั้งเรียนกินพออยู่ได้
อยู่ได้ก็ยา
ยามุดไหลมุดเมืองไม่เย็นกินยากัน
จ้ะ อืม
สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย กับทางของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอถวายแด่พระสงฆ์
ฉันก่อนจะป้าเดี๋ยวค่อย กรวดน้ำรับพรไม่ไปไหนหรอก สูงอายุคือเวลาก็เหลือน้อย นะกินก็กินน้อย นอนก็นอนน้อย ทำก็ทำน้อย แต่เสียอย่างเดียวคิดมาก มามาก บางทีด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละที่พ่อแม่เราพากล่าวตักเตือนจุกจิกจู้จี้คือเวลามันทำไม่ได้ใช่ไหมแม่ใหญ่จันเห็นอะไรมันก็โอ๊ยมันไม่ทันใจน่ะ อืม แต่ด้วยความหวังดีนั่นแหละ
ยายมาทำอะไร
เนาะพอทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันโอ้ยมันกีดหูกีดตาไปหมดมันอยากจะพูดอันนู้นอยากจะว่าอันนี้อยากว่าไปแต่ความหวังดี นะตอนนั้นนะ
ยา
อย่าคิดเข้าใจว่าบางทีลูกหลานไม่เข้าใจโอ้ยไอพ่อแม่คนอื่นไม่เห็นจุกจิกเหมือนพ่อแม่กูว่ะมันจักอะไรนักหนาว่างั้นเออทำก็ทำไม่ได้ก็น่าจะอยู่เฉยๆอยู่อืมจักอะไรพูดมากแท้
มีว่าได้อย่างนี้
อืมนี้คือคนแก่ ทุกคนรู้แต่วันเกิด วันเจ็บวันตายมีใครรู้บ้าง นะอย่างไอ้เจิดมันก็เป็นลูกแม่ใหญ่จัน น้องยังตายก่อนแม่ เออไอ้เฉินหลงก็ดูไปอะไรมันก็เพิ่งตายไปนี่ เพราะฉะนั้นทุกคนมันไม่รู้วันตายนะรู้แต่วันเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วทุกคนเราอย่าประมาทพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย เราอย่าประมาทในชีวิตของเรา อยู่ตรงไหน นรกอยู่ตรงไหนสวรรค์อยู่ตรงไหนลูกหลานทุกคน มันอยู่ตรงกาย ตรงวาจาตรงใจของเรามันอยู่ตรงนี้แหละ นะ ยาววานาคืบกว้างศอกมันอยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่ตอนนี้ เนาะเราเอากายของเราคือมือของเราได้ไปทำความดี เรามีชีวิตอยู่เราเอาคำพูดของเราเนี่ยนะไปพูดเป็นแต่สิ่งที่มันเป็นมงคลสิ่งที่มันมันสร้างสรรค์ประโยชน์ นะ เตสังวูปสโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปาอุปชิตวานิรุชังคลัง อะทิลังวัตยังกายโยปทวิงอติเสสติ ชุดโดอเปตวิญญาโนนิลทังวกลิงคลังน้องให้ห่างไกลจากโค นะตอนนี้ นะยังขาดปัจจัย ในก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายอีกปีปีหนึ่ง
และหมู่สัตว์ทั้งหลายอิทังโน
อิยะ
ญาตินังโหตุ
ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาโมเลสากยา
สุขิตาโหนตุ
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยวะ อิจยันตุชยมังคะเลอปราจิตปันลังเก ปทวิปโวคะเลอ
ภะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อืม